ได้อยู่ที่ใจ แล้วก็ไม่ได้คิดนึกไม่ได้มีคำพูดไม่ได้มีบัญญัติอะไร เห็นความรู้สึกที่มันไม่มีคำพูดไม่มีบัญญัติไหม สภาวะมันเป็นปรมัตถ์ มันเป็นใบ้ เมื่อกี้ที่บอกว่ารู้สึกรู้มาที่กายอ่ะมันมีคำพูดไหม มันไม่มีหรอก แล้วต่างอะไรกับที่มันไม่รู้อ่ะ หรือว่ามีการคิดนึกอ่ะมันต่างกันไหม มันจะได้แยกกันออกว่านึกกับรู้สึกมันต่างกันอย่างไร ไม่ใช่มัน นึกไม่ดีนะ รู้สึกถึงจะดีไม่ใช่ความหมายนั้นนะ นึกก็ให้รู้ว่านึกมีคำพูดอยู่ในใจก็ให้รู้ รู้สึกรู้ที่ไม่มีคำพูดก็ให้รู้ จริงๆอ่ะ ที่ให้ไปทำความรู้สึกหรือรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์เพราะอารมณ์อ่ะ แล้วก็ตัวผู้ดูอ่ะ สภาวะของมันอ่ะเป็นปรมัตถ์ แต่ถ้าเรานึกบอกมันเป็นบัญญัติมันไม่เจอกันหรอก ไอ้สภาวะปรมัตถ์มันก็เกิดของมันบัญญัติไอ้คิดนึกปรุงแต่งมันก็พูดของมัน เนี่ยลองพูดอะไรสักอย่างก็ได้พูด ที่เคยพูดที่เคยนึกอ่ะ แล้วมันอยู่ที่ไหน
อ๋อที่เคยนึก
อยู่ที่ใจแล้วมันออกมารู้ที่กายไหมออกมารู้ที่ทุกข์ไหม
ก็ออกมาครับ
หรือว่ามันพูดบ้างรู้สึกบ้าง มันมีคำพูดบ้างไหมแล้วรู้สึกมาบ้างไหมแบบนั้นมีไหม ต้องเรียนรู้พวกนี้อีกนะเพราะบางทีมันนึกนำไปก่อนแล้วก็ความรู้สึกก็ออกมา หรือไม่มี
น่าจะนึกนำหรือเปล่า เพราะ
นึกตามยังไง หรือว่ารู้สึกแล้วมันนึกตามทีหลัง
อย่างเช่นตอนที่ตื่นนะครับ รู้สึกว่าปากไม่สะอาดนะครับ
แล้วต้องบอกมันอีกไหม
ไม่ครับ
อ้าวแล้วรู้สึกแล้วนึกยังไงอีกอะ
ก็มันรู้สึกว่าปากไม่สะอาดครับแล้วก็ต้องไปแปรงฟันนะครับ
แล้วตอนที่ไป แล้วบอกมันอีกไหม
บอก <chuckles>
ตอนแปรงฟันบอกมันอีกไหม
ไม่ครับก็
แล้วตอนแปรงเสร็จแล้วบอกอีกไหม
ไป ไม่ครับ
แล้วมันรู้สึกกงที่แปรงฟันหรือเปล่า
รู้ครับ
แล้วมันไปอื่นบ้างไหมคิดนึกปรุงแต่งมีไหม
มีครับ
แล้วฟุ้งซ่านมีไหม
มีครับ
เนี่ยมันก็รู้สลับกัน และไอ้คิดนึกปรุงแต่งอ่ะเดี๋ยวฟุ้งซ่านอ่ะมันมารู้ที่กำลังทำไหม
ก็หลุดไปแล้วก็ค่อยมารู้บ้างครับ
จริงๆมันก็ทำอยู่แต่ว่ามันหลุดไปมันก็ไปอื่นนั่นแหละเนี่ยให้รู้ไปไปมาๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
เหมือนนั้นมันจะไม่รู้ไอ้นึกคือยังไงแล้วรู้สึกคืออย่างไร อันดับแรกมันต้องรู้ก่อนว่านึกหรือรู้สึกต่างกันอย่างไร แต่ถ้าไม่รู้ตรงนี้ คุยกันไม่รู้เรื่องและใช้งานไม่ได้ เนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าคนทั่วไปที่เขาไม่ปฏิบัติอ่ะ เขาก็คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยเขาก็ทำเข้าไปทำได้ทุกเรื่อง แล้วถามว่ารู้ไหมรู้ทุกเรื่องอีกเหมือนกันนะ บางทียังเถียงอยู่ซ้ำไปนะเอ๊ะไม่รู้จะทำได้ยังไง แต่มันรู้อยู่ที่ใจอ่ะมันคิดนึกปรุงแต่งแล้วมันก็ทำไปด้วย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคนขับรถ ไปไหนก็แล้วแต่พอคุยกับคนขับรถบอกมีสติมันเนี่ยเวลาขับรถมีหรือไม่มีจะขับได้ยังไง ถามไปถามมาไม่ได้รู้ว่ามีสติหรอก นะ มันเป็นความเคยชิน นะที่ทำอยู่ในเบรกนู่นเบรกนี่เกียร์คลัตช์อะไรต่างๆเหลียวซ้ายแลขวาทำได้หมดอะถามว่ามีสติไหมมี ถามไปถามมาไม่ใช่สติหรอก แต่มันเป็นแบบอัตโนมัติฝึกเอาไว้จนฝึกจนเคยชินแบบนั้นไม่ใช่สติ เพราะเขาไม่เคยรู้จักว่ามีสติเป็นอย่างไร ที่เขาบอกว่าขับรถอย่าประมาทนะ จริงๆแล้วไม่มีสตินั่นแหละคือประมาท ใช่ไหมแต่เขาไม่รู้หรอกเขาคิดว่าเขามี แต่ทำไปทำมาไม่ได้มีสติอะไรหรอก แต่เป็นความเคยชินอัตโนมัตินะ ทำไมต้องเหยียบเบรกอ่ะ มีสติไหมไม่รู้ว่ามันอัตโนมัติอ่ะ ทำไมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วรู้บ้างไหม ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ เนี่ยเคยชินอัตโนมัติไม่ได้มีสติหรอกเนี่ยคนทั่วไปเขาเป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่ฝึกไว้นะ ไม่มี แต่ถ้าคนที่ฝึกแล้วไม่มีก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่ได้ฝึกเลย ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นมันต้องรู้ว่าเวลามีสติเป็นอย่างไร สติเขาไม่ได้ระลึกอยู่ที่ใจนะ ไม่ใช่เพ่งอยู่ที่ใจนะ แต่สติจะต้องระลึกออกมาที่กาย ระลึกออกมาที่เวทนา เนี่ยลองดูกายที่ออกมารู้สติที่ออกมารู้กายที่กำลังนั่ง เนี่ยเพียงแค่สตินะ แล้วไอ้ทุกขเวทนาอยู่ที่ไหน เห็นไหมปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาแล้วก็ออกมารู้อย่างนั้นแหละไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจนะ แล้วเวลาคันน่ะรู้ไหม ออกมารู้ที่คันไหมที่เกาไหม ที่แก้ไหม หรือว่าไปอื่นต้องเรียนรู้พวกนี้ทั้งหมดนะ ไม่ใช่ก็ทำไปอ่ะแต่พอถามมารู้ ทุกเรื่องอ่ะว่าเป็นไง แต่มันไม่รู้เรื่องมันไม่ได้เข้าใจไม่ได้มีสติอะไรหรอก เพราะไม่รู้จักลักษณะหน้าตาของสติ เอาแค่สติอย่างเดียวก่อนนะไม่ใช่รู้แต่ชื่อนะรู้ชื่อเอามาใช้ไม่ได้หรอก ใช่ไหมฮะ มันต้องรู้ถึงความรู้สึกเวลามีสติเป็นอย่างไรเวลาไม่มีสติ หรือหลงลืมสติเป็นอย่างไรต้องเรียนรู้ตรงนี้ พอรู้นะ ท่านเอมีอะไรเสริมไหม
ไม่มีครับอาจารย์ฟังอาจารย์ก็เหมือนฟังเรื่องตัวเองด้วยครับที่อาจารย์สอนเนี่ยนะครับก็เหมือนเอามาใส่ใจกับเรื่องที่ตัวเองปฏิบัติด้วยครับ
ใช่ก็ต้องมาเรียนรู้ตัวเอง
ครับ
ฟังแล้วก็เรียกว่าฟังเข้าใจอะ
ครับ
แล้วก็เอามาใช้ถูก
ครับ
ไม่ใช่ฟังแล้วก็เอามาใช้ไม่ได้นะ
ใช้ได้ครับอาจารย์
เอามาใช้ได้ก็ต้องไปเรียนรู้ที่สภาวะที่เขาเป็นอยู่จริง
ครับ
ตัวนั้นแหละ
ครับ
และที่เกิดจากทุกขเวทนา
ครับ
แล้วมันมีการคิดนึกปรุงแต่งหาหมอหายาอะไรไหม
อ๋อคิดเรื่องปรุงแต่งเรื่องยาไม่มีครับอาจารย์แต่มันไปปรุงแต่งเรื่องอื่นมากกว่าครับ
อ๋อ
เรื่อง มันกลับกลายเป็นว่าคิดถึงเรื่องครอบครัว ถ้าเราอยู่ใกล้โยมเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะบอกโยมโยมก็จะขับรถมาแล้วก็พาเราไปหาหมอเลยมันก็หลุดไปทางนั้นเลยครับอาจารย์
อ๋อ แต่ที่โยมมานี่นะ
อ๋ออันนี้เป็นกัลยาณมิตรกันครับเราไปเจอกันที่คอร์ส
อ๋อ
ที่ยุวพุทธป่ะโยม ยุวพุทธครับ
นั่นทีแล้วจะให้พาไปหาหมอไหม
อ๋อ
หรือหายแล้ว
ผมไม่เป็นมากอาจารย์มันแค่รู้สึกปวดเมื่อคืนเนี่ยปวดมากอาจารย์แล้ววันเนี้ยผมไม่ค่อยเดินเลยอาจารย์มันก็เลยทำให้
อ๋อ แล้วมี
ค่อยยังชั่วครับ
ยาทาไหม
มีครับมีครับอาจารย์ ไม่มีอะไรน่าห่วงมากครับคิดว่าพรุ่งนี้อีกวันน่าจะโอเคแล้วอาจารย์วันมะรืนนี้ผมก็จะไปบิณฑบาต ผม
ก็ได้
ครับ
ก็ดูแล้วแต่สะดวก
แต่ตอนที่เกิดทุกขเวทนานะอาจารย์ผมมีความรู้สึกว่า เราอะ เป็นคนที่ไม่สามารถอยู่ ในสิ่งที่อาจารย์สอนได้ตอนที่ผมล้มนะครับ ตอนนั้นน่ะความคิดของผมอะแล้วผมก็เลย ลุกขึ้นมาพอดีเณรอยู่ด้วยครับบาดกระเด็นหมดเลยอาจารย์ แล้วก็คราวนี้ผมก็เลยลุกขึ้นแล้วเดินใหม่โดยการอยู่ในสติสัมปชัญญะ
ทำไมถึงบาทกระเด็นมันไปไหนตอนไปบิณฑบาตหรือกลับมาแล้ว
อ๋อผม กำลังจะไปบิณฑบาตครับตอนเช้า
อ๋อกำลังจะไป
ครับแล้วผมไม่มี เขาเรียกถลก
หูสะพาย
ครับถลกบาตรผมไม่มีครับอาจารย์ พอผมลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคราวนี้ผมตั้งสติ ในรูปเดินอาจารย์ปรากฏว่าไม่มีปัญหาเลย
อ๋อ
แสดงว่าตอนที่เราเดินเนี่ยจิตเราหลุด เพราะผมอะคุยกับเณรอยู่ จิตมันเลยหลุดจากสิ่งที่อาจารย์บอกมันก็เลยทำให้ผมอะล้มครับอาจารย์ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นได้เลยครับ
ก็ เขาเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุ
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
ครับ
มันก็มาเรียนรู้กับเขาว่าบางทีอะ
ครับ มันก็เป็นธรรมะได้ครับอาจารย์
ไอ้ที่มันลื่นมันล้มเนี่ยบางทีมันทำให้เรามีสติเกิดขึ้นมาได้
ครับ
แล้วทำให้มีการระวังขึ้น
ครับใช่ครับอาจารย์
ถ้ามันลื่นมันล้มแล้วก็มันเกิดจากอะไรอ่ะพื้นมันลื่น
พื้นมันลื่นครับอาจารย์เป็นตะไคร่เลย
ก็ควรจะทำความสะอาด ขัดตรงนั้นให้ดี
แต่ผมขัดไม่ได้ครับอาจารย์
ก็ให้น้องเนนช่วยแก้
เอาเดี๋ยวนะ
ต้องแก้ปัญหาตรงนั้น
ครับ
มันจะได้ไม่มีครั้งที่สองนะ
ได้ ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้กรณีที่มันเจ็บป่วยเนี่ยบางทีมันเจ็บป่วยทางกายแต่ใจเราไม่ได้เดือดร้อนกับมัน
ครับ
มันก็สามารถที่จะเรียนรู้ ในการที่จะปฏิบัติได้ บางทีมันเดินไม่สะดวกก็นั่ง
ครับ
นั่งไม่สะดวกก็นอน
ครับ
มันใช้อิริยาบถอื่นได้
อ๋อครับ
และอีกอย่างหนึ่งไอ้ที่จิตรวมตัวตรงนั้นนะ
ครับ
เวลาทุกขเวทนาเกิดอ่ะ มันไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านใช่ไหมไม่คิดว่าจะต้องไปทำให้มันสงบไหม
อ๋อ คืออย่างนี้อาจารย์ผมจะพูดกับอาจารย์ตรงๆเลย ถ้าผม จะทำแบบนั้นนะอาจารย์ผมก็ทำได้คือ เอาจิตเนี่ยเข้าไปรวมเลยให้มันลงภวังค์เลยอาจารย์แล้วตัดทุกขเวทนาออกเลย แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมทำแบบนั้นอีกอ่ะ ผมก็จะวนอยู่ในอ่างเนี่ยแหละ
ก็ใช่มัน
ผมก็เลยไม่ทำครับไม่ทำครับอาจารย์
ก็ถามดู มันทำได้แต่ว่ามันจะไปลงร่องเก่า
ครับผมไม่ทำอาจารย์ผมปล่อยให้มันทุกข์และเห็นตามความเป็นจริงอาจารย์
ให้มันเป็นตามความเป็นจริงของมัน
ครับ แล้วก็ดูจิตณเวลานั้นน่ะว่ามันเป็นยังไงมัน
มันมีการ
ครับ
เดือดร้อนไหมคิดนึกปรุงแต่งไหม
ใช่ใช่ใช่ครับอาจารย์ผมปล่อยเลยครับผมไม่ยอมเข้าแบบนั้นอาจารย์
ใช่ก็ดีแล้ว
ครับ ไม่อย่างนั้นน่ะผมจะทำให้
เดี๋ยวมันจะไปลงร่องเก่าอีก
ครับเดี๋ยวจะทำให้อาจารย์เสียเวลาด้วยครับ
ก็ อ้าวมันทำให้ เสียสภาพจิตเสียนะมันไม่รับรู้
ครับ ครับ
ไอ้ที่มันเป็นอยู่จริง
ครับ
มันจะหลีกหนีไอ้ทุกขเวทนาตัวนั้น
ใช่ครับอาจารย์แม้แต่ยาผมยังไม่ยอมฉันเลยอาจารย์ผมกว่าผมจะหลับได้นี่ก็ประมาณตี
จริง
2กว่าอาจารย์
จริงๆไม่ต้องฉันนะผมเองผมก็ไม่ฉัน
ครับ
นะ
ผมไม่ฉันเลยอาจารย์ผมปล่อยเลยให้จิตมันรับรู้ตามความเป็นจริงผมกลับกลายเป็นว่าผมใช้โอกาสนี้ด้วยนะอาจารย์เพราะเราไม่ค่อยล้มเท่าไหร่ไงเราก็อยากรู้ว่าเวลาเราป่วยเนี่ยจิตเรามันจะรับมือยังไงมันจะปรุงหรือว่ามันจะ
ใช่
นิ่งเข้าถ้ำหรือว่ามันจะหาทางบอกว่าเอาสิเข้าสภาวะเลยจะได้ไม่ต้องป่วยจะได้ไม่ต้องเจ็บ
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะอย่าไปคิดว่าจิตมันจะหลับเมื่อไหร่
โอ้ ครับ ครับ
ถ้าไปคิดตัวนั้นนะมันจะไปรวมที่ใจ
อ๋อครับครับครับ
มันจะไปดูว่ามันจะหลับเมื่อไหร่
ครับครับอาจารย์ครับสาธุครับ
และถ้าไปดูตรงนั้นนะมันจะไม่หลับ
ครับ
ต้องเลิกสนใจมัน
ครับ
และมันจะคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านอะไรก็ปล่อยมันแล้วเดี๋ยวมันจะหลับก็เรื่องของมัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
ไม่ใช่เรื่องของเราเพราะเราไม่มีอำนาจอะไร
ครับ ถึงเวลามันไปเองเลย
ไอ้ที่จะไปดูว่ามันจะหลับเมื่อไหร่เรามีอำนาจนะควบคุมได้นะ
อ๋อ
มันมีอัตตาเข้าไปบังคับมันนะ
มันมีวิธีอาจารย์
ใช่แต่จริงๆของมันน่ะ
แต่ผมไม่ทำ
มันเป็นอนัตตามันควบคุมบังคับไม่ได้สั่งการไม่ได้
ครับ ครับ อืม
ยิ่งเราต้องการให้มันหลับอ่ะ คนที่มาปฏิบัติเนี่ยแล้วไม่หลับเนี่ยต้องการให้มันหลับเนี่ย
ครับ
มันยิ่งไม่หลับเพราะว่ามันไปจ้องไปเพ่งไม่มีอำนาจไปควบคุมบังคับมัน
ครับ มันต้องหยุดฟุ้งก่อนนะครับอาจารย์
จริงๆแล้วมันหยุดฟุ้งแล้วมันก็จะหลับ
ครับใช่ครับอาจารย์
แต่ว่าก่อนที่มันจะหลับอ่ะ มันต้องไม่รวมไม่นิ่งไม่เพ่ง
อ๋อครับ
แล้วมันจะคิดนึกปรุงแต่งหรือฟุ้งซ่านอะไรของมันไป
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะลงภวังค์มันจะหลับเอง
ครับ ผมขอโอกาสครับอาจารย์ผม รู้วิธีรู้อะไรทุกอย่างหมดแต่ผมที่ผมไม่ทำเนี่ยก็เพราะว่าผมฟังที่อาจารย์พูดครับผมก็เลยไม่ทำครับอาจารย์ แต่มันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ปวดจังเลย
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นของมัน
มันปวดจังเลยครับ
และที่ปวดนั่นคืออะไร
กายปวดครับ
ไม่เป็นเวทนา
มันเป็นทุกขเวทนาครับอาจารย์
เป็นทุกขเวทนาต้องเรียนรู้กับเขาแต่ถ้าเราไปเข้าถ้ำมันสุขเวทนามันก็ไม่รู้ทุกขเวทนาตัวนี้
ครับ ครับ แต่มันสบายนะอาจารย์
มันก็สบายแต่ถ้ามันไม่รับรู้เท่าที่ควรไม่รับรู้ธรรมชาติมัน
ครับ ครับ
ธรรมชาติของมันทุกข์
ผม
และอีกอย่างหนึ่งทุกข์ตัวเนี้ยมันเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา
ครับ
แต่ถ้าสุขมันเป็นอารมณ์ของสมถภาวนา
ครับ อาจารย์ครับขอโอกาสนะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่ผมอยู่ที่วัดเก่าอาจารย์มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ มันร้อนมากเลยจนกระทั่งผมมีความรู้สึกว่า งั้นเราเข้าสมาธิแล้วกัน อาจารย์รู้ไหมว่าผมเข้าสมาธิเนี่ยเวลาพัดลมเราเปิดหน้าร้อนเวลาโดนตัวมันจะอบอ้าวมาก ผมสามารถทำให้กายผมเนี่ยมันเย็นได้อาจารย์มันเย็นโดยกำลังสมาธิเพียวๆเลยอาจารย์ผมก็โอ้โหขนลุกเลยแล้วก็มีความเฮ้ยทำไมมันเย็นจังเลย แต่พอออกมาจากสมาธิอาจารย์ได้แป๊บเดียวเองโอ้โหร้อนตับแตกเลย
นั่นแหละต้องมาเรียนรู้ธรรมชาติมัน
ครับ ผมก็เลยไม่อยากทำแบบนั้นอีกอาจารย์
ใช่ไอ้ที่ทำแล้วมันเย็นมันไม่ใช่ธรรมชาติของมัน
ครับ
เราไปสร้างมันขึ้นมา
ใช่ครับอาจารย์
และเราไปควบคุมบังคับมัน
มันร้อนไงอาจารย์
ใช่มันต้องเรียนรู้กับที่มันเป็นอยู่จริง
ครับ
แล้วร้อนตามธรรมชาติเนี่ยมันแก้ได้
ครับ
ถ้าไม่ไหวก็ไปอาบน้ำส่งน้ำ
ครับ แล้วมันเย็นนะอาจารย์มันจะเย็นยิบยิบยิบบริเวณผิวหนังเนี่ยอาจารย์บริเวณตรงแค่รับรู้ได้แค่ตรงบริเวณผิวหนังแค่นี้อาจารย์แต่มันทำให้เย็นไปหมดเลยอาจารย์
ใช่แต่ว่าธรรมชาติของมันอ่ะเวลามันร้อนอ่ะมันก็ร้อนทั้งกายร้อนทั้งหมดนั่นแหละ
แต่มันคืออากาศร้อนไงครับครับ
แต่ว่าเราก็แก้มันได้
ครับ
เช่นไปส่งน้ำก็ได้
ครับ
หรือถ้ามันส่งน้ำแล้วก็ยังไม่หาย เอาผ้าขนหนูมาชุบน้ำบิดให้สมาดหมาดหมาดแล้วก็ห่ม
ครับ
พอมันหมาดหมาดใกล้จะแห้งเอาไปชุบน้ำแล้วก็เอามา ทำเหมือนเงี้ยมาห่มได้มาแก้ได้เพราะที่เนี่ยเดือนเมษายนนะ40
สาธุ
กว่าองศา
โอ้โห
ผมเคยอยู่แล้วแล้วก็ทำแบบเนี้ย พระที่มาอยู่ก็ทำแบบเนี้ย
ครับ
นะ
ผมน่าจะส่งน้ำผมคงไม่เข้าสมาธิและให้ตัวเองเย็นแน่นอนอาจารย์
บางองค์ก็เข้าไปแช่ห้องน้ำเลย
ครับ
นะเมื่อก่อนมานพพรมานะ
อ๋ออาจารย์นพพร
นั่นแหละมาแช่ห้องน้ำเลยเดือนเมษานะ แต่ผมไม่ถึงขนาดแช่ห้องน้ำหรอก เอาผ้าขนหนูมาชุบน้ำแล้วก็บิดให้หมาดๆแล้วก็ห่มแค่นั้นแหละ
ครับ
ผมร้อนไม่มีปัญหาแล้วถ้าหนาวมีปัญหา
โอ้ ครับ
ก็แก้ทุกข์ตามที่ธรรมชาติมันมี
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ฟิลพอเข้าใจใช่ไหม ที่อาจารย์บอกอ่ะ ถ้าไม่เข้าใจจะมาถามได้หลวงพี่พอบอกได้
ถ้าไม่เข้าใจไปถามท่านเอไปปรึกษา
พอบอกได้ พื้นฐานนะพอบอกได้
ใช่
แต่ถ้ามากๆนี่มาถามอาจารย์เอาเองนะ